สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการจัดกลุ่มของจำนวนนับ โดยคุณครูสุภาพร พลจันทึกค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้เรามาฟังความหมายของการจัดกลุ่มกันนะคะ 2 กลุ่มหมายความว่านำจำนวนที่กำหนดแบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อย จำนวนในกลุ่มย่อยเมื่อนำมาบวกกัน ผลบวกจะเท่ากับจำนวนที่กำหนดค่ะ 3 กลุ่มหมายความว่า การนำจำนวนที่กำหนดแบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อย จำนวนในกลุ่มย่อย เมื่อนำมาบวกกัน ผลบวกจะเท่ากับจำนวนที่กำหนดค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อทราบความหมายแล้ว เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ กลุ่มย่อย 2 กลุ่มค่ะ คุณครูมีปู 3 ตัว ปู 3 ตัวสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้ 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มที่ 1 มีปู 1 ตัว ดังนั้นกลุ่มที่ 2 ก็คือ กี่ตัวคะ 2 ตัวค่ะ เพราะ 1 บวก 2 ได้ 3 ค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ หมู 4 ตัว แบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อย กลุ่มที่ 1 หมู 1 ตัว ดังนั้นกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นหมูกี่ตัวคะ 3 ตัวค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะ มาช่วยครูแบ่งกลุ่มย่อย 2 กลุ่มกันต่อเลยนะคะ มีผึ้งบินมา 8 ตัวค่ะ ผึ้ง 8 ตัว แบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยได้ดังนี้ค่ะ กลุ่ม 1 ครูให้มา 4 นะคะจำนวน 4 กลุ่มที่ 2 ก็คือ 4 ค่ะ เพราะ 4 บวก 4 ได้ 8 นะคะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่ 1 ครูให้มา 2 ดังนั้นกลุ่มที่ 2 ก็คือ เท่าไหร่คะจำนวน 6 ค่ะ เก่งที่สุดเลย ตัวอย่างต่อมาค่ะ แกะทั้งหมด 6 ตัวค่ะ กลุ่มย่อยที่ 1 คือจำนวน 4 กลุ่มย่อยที่ 2 ก็คือ 2 ค่ะ และต่อมา กลุ่มแรกก็คือจำนวน 5 ดังนั้นกลุ่มที่ 2 ก็คือ เท่าไหร่คะ 1 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ มีจำนวนมากขึ้นนะคะ ส้มจำนวน 12 ผล แบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยได้ดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 คือ 10 ดังนั้นกลุ่มที่ 2 ก็คือ 2 ค่ะ กลุ่มแรกคือ 7 กลุ่มที่ 2 ก็คือ 5 ค่ะ เพราะ7บวก5ได้ 12 นะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ กลุ่มย่อยที่ 1 คือ 8 ดังนั้นกลุ่มย่อยที่ 2 คือ 4 ค่ะ ต่อมา 9 กลุ่มย่อยแรกคือ 9 ดังนั้นกลุ่มย่อยที่ 2 ก็คือ 3 ค่ะ กลุ่มย่อยที่ 1 11 ดังนั้นกลุ่มที่ 2 ก็คือ 1 ค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มย่อยที่ 1 หรือกลุ่มย่อยแรก 12 12 กลุ่มย่อยที่ 2 คืออะไรคะ คือ 0 นั่นเองค่ะ เก่งที่สุดเลย มาดูการแบ่งกลุ่มย่อย 3 กลุ่มกันนะคะเด็กๆ กลุ่มย่อย 3 กลุ่มครูมีกุ้งให้ 4 ตัว แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 ครูให้กุ้ง 2 ตัว กลุ่มที่ 2 คุณครูให้กุ้ง 1 ตัว ดังนั้นกลุ่มที่ 3 ก็คืออะไรคะ คือ 1 นั่นเอง2บวก1ได้ 3 3บวก1ได้ 4 กลุ่มย่อย 3 กลุ่มรวมกันได้ 4 นะคะ มาแบ่งเป็นกลุ่มย่อย 3 กลุ่มกันต่อเลยนะคะเด็กๆ มีหมึกค่ะ หมึกทั้งหมด 7 ตัวนะคะ แบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อยแรก กลุ่มที่ 1 ได้ 3 กลุ่มที่ 2 2 ตัวค่ะ3บวก2ได้ 5 ใช่ไหมคะ มีหมึกทั้งหมด 7 ตัว ดังนั้นกลุ่มที่ 3 ก็จะเหลือกี่ตัวคะ 2 ตัวค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ มาแบ่งกลุ่มย่อย 3 กลุ่มกันต่อเลยนะคะ ม้าน้ำค่ะ ม้าน้ำมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 6 ตัวค่ะ 6 ตัวคุณครูแบ่งกลุ่มย่อยให้แล้ว 2 กลุ่มนะคะ เด็กๆหากลุ่มที่ 3 นะคะ1บวก2ได้ 3 ดังนั้นกลุ่มที่ 3 ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มย่อยแรกคือ 4 กลุ่มย่อยที่ 2 คือ 1 4บวก1ได้ 5 ดังนั้นกลุ่มที่ 2 ก็คือ 1 ค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มแรกคุณครูให้มา 5 กลุ่มที่ 2 คือ 1 5บวก1ได้ 6 เอ๊ะ แล้วกลุ่มที่ 3 ล่ะคะ ตอบได้ไหมคะ ก็คือ 0 นั่นเองค่ะ เก่งที่สุดเลย ต่อมาค่ะ ปลาปลากระเป้านะคะจำนวน 10 ตัวค่ะ 10 แบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อยได้ กลุ่มแรกครูให้มา 2 กลุ่มที่ 2 ก็คือ 3 2บวก3ได้ 5 ดังนั้นกลุ่มที่ 3 ก็คือ 5 ค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มแรกคือ 8 กลุ่มที่ 2 คือ 2 8บวก2ได้ 10 กลุ่มที่ 3 ก็คืออะไรคะ 0 ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ กลุ่มแรกคือ 3 กลุ่มที่ 2 คือ 3 เอ๊ะ3บวก3ได้ 6 ดังนั้นกลุ่มที่ 3 คืออะไรคะ 4 นั่นเองค่ะจำนวน 4 นะคะ เก่งที่สุดเลย ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ การแบ่งกลุ่มย่อย 3 กลุ่ม ที่มีจำนวนมากขึ้นค่ะ โดนัท 15 ชิ้นนะคะ แบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อยได้ดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 ก็คือ 9 กลุ่มที่ 2 1 9 บวก 1 ได้ 10 กลุ่มที่ 3 ก็คือเท่าไหร่คะ 5 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่ 1 8 กลุ่มที่ 2 2 8 บวก 2 ได้ 10 กลุ่มที่ 3 ก็คืออะไรคะ 5 นั่นเองค่ะ กลุ่มต่อมาค่ะ 7 กลุ่มที่ 2 3 7 บวก 3 ได้ 10 ดังนั้นกลุ่มที่ 3 ก็คือ 5 ค่ะ กลุ่มที่ 1 คือ 10 กลุ่มที่ 2 คือ 2 10 บวก 2 ได้ 12 ดังนั้นกลุ่มย่อยที่ 3 ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ เก่งที่สุดเลย ตั้งใจฝึกฝนกันนะคะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย